คำถามที่ยิ่งใหญ่ข้อหนึ่งเลยที่หลายคนน่าจะเคยนึกถึงเวลาพูดถึงพุทธศาสนาก็คือ พระพุทธเจ้าเคยพูดถึงเรื่องผู้สร้างโลกหรือเปล่าครับ แบบว่าท่านเคยพิสูจน์หรือปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้าไหม เป็นคำถามที่ลึกมากนะ เพราะมันเกี่ยวกับจุดกำเนิดของทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ เป็นคำถามเชิงปรัชญาที่สำคัญมาก แต่ว่าการคุยของเราวันนี้อาจจะไม่ได้พยายาม หาคำตอบแบบสันธงว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ
อ๋อครับ
แต่เราจะใช้คำถามนี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้น เพื่อสำรวจระบบปฏิบัติการของพุทธศาสนา ที่ใช้อธิบายความเป็นไปของทุกสิ่ง
ระบบปฏิบัติการ
ใช่ค่ะ นั่นก็คือหลักที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท
น่าสนใจมากครับ คือแทนที่จะไปหาคำตอบเรื่องผู้สร้าง เราจะมาดูกรอบความคิดที่พุทธศาสนาเสนอให้มาแทนที่
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเป้าหมายหลักของกรอบความคิดนี้ ก็เพื่อแก้ปัญหาที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย นั่นคือปัญหาความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราทุกคนนี่แหละ ว่าเราจะออกจากวงจรนี้ได้ยังไง
โดยอาศัยความเข้าใจเรื่องเหตุและผลล้วนๆเลย ไม่ใช่เรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ
เอาละครับ งั้นเรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดูเลย ในยุคพุทธกาลเนี่ย ผมเข้าใจว่าเต็มไปด้วยนักคิดนักปรัชญาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็คงต้องเจอกับคำถามใหญ่ ๆ แบบนี้บ่อยๆ แน่เลย เช่น โลกนี้มีจุดสิ้นสุดไหม ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ ท่านจัดการกับคำถามพวกนี้ยังไงครับ
พระองค์มีแนวทางที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คำถามกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่า อัพยากตะปัญหา
อัพยากตะปัญหา
ค่ะ ก็คือกลุ่มคำถามที่พระองค์เลือกที่จะไม่ตอบ ไม่พยากรณ์
เดี๋ยวสิครับ การไม่ตอบนี่ มันเหมือนเลี่ยงประเด็นหรือเปล่าครับ ในเมื่อคนถามก็อยากรู้จริง ๆ ทำไมถึงไม่ตอบให้ชัดๆ ไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เหตุผลที่พระองค์ไม่ตอบเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่รู้นะคะแต่เพราะทรงเห็นว่าการถกเถียงในประเด็นเหล่านี้มันไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายหลัก
ครับ เป้าหมายหลักก็คือ
พระองค์มีคำเปรียบเทียบเรื่องนี้ที่เห็นภาพมาก
เปรียบเทียบว่ายังไงครับ
ๆ มีอุปมาว่าเหมือนมีชายคนหนึ่งถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษอย่างแรงเลย
ครับ
เพื่อนๆก็จะรีบพาไปหาหมอเพื่อถอนลูกศร แต่ชายคนนั้นกลับบอกว่า เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งถอน
เอาทำไมล่ะครับ
ข้าต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า ใครเป็นคนยิง เป็นคนชั้นวรรณะไหน สูงหรือเตี้ย ผิวขาวหรือดำ และลูกศรนี้ทำมาจากไม้อะไร ใช้ขนหางของนกอะไร อะไรทำนองนี้ค่ะ
โอ้โห กว่าจะได้คำตอบครบ พิษก็คงแล่นเข้าหัวใจตายไปก่อนพอดี
ถูกต้องเลยค่ะ ปัญหาเฉพาะหน้าจริง ๆ ก็คือ ลูกศรที่ปักอก หรือก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าจึงทรงมุ่งสอนเฉพาะวิธีถอนลูกศร ก็คือหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันเท่านั้น
เรื่องลูกศรอาบยาพิษนี่ทรงพลังมากนะครับ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยว่าอะไรคือเรื่องเร่งด่วนจริง ๆ ของชีวิต โอเค งั้นถ้าเป้าหมายไม่ใช่การหาว่าใครยิงลูกศร แต่เป็นวิธีถอนลูกศร แสดงว่ากรอบคำอธิบายของพุทธศาสนาต้องเป็นอะไรที่เน้นภาคปฏิบัติมากๆเลย งั้นถ้าไม่ใช่เรื่องผู้สร้าง แล้วมันคืออะไรครับ ตรงนี้ใช่ไหมที่หลักปฏิจจสมุปบาทจะเข้ามา
ใช่เลยค่ะ ปฏิจจสมุปบาท หรือ dependent origination คือหัวใจสำคัญเลย มันเป็นกฎพื้นฐานที่อธิบายทุกอย่างในจักรวาลแห่งประสบการณ์ของเรา หลักการสั้นๆของมันก็คือ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ
พูดง่ายๆ คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆ หรือดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง ทุกอย่างล้วนเป็นผลมาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวโยงกันเป็นร่างแห มีเพียงนิพพานเท่านั้นที่อยู่เหนือกฎนี้
ผมนึกถึงคาถาที่ทำให้พระสารีบุตรบรรลุธรรมเลย ที่ว่าเยธรรมา เหตปภวา ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น คาถานี้คือบทสรุปของทั้งหมดเลยค่ะ มันคือการปฏิเสธว่าสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือถูกสร้างจากอำนาจเบื้องบนเพียงหนึ่งเดียว
ครับ แต่ชี้ว่าทุกอย่างคือ กระบวนการของเหตุและผลที่ไหลต่อเนื่องกันไปไม่สิ้นสุด
หลักการฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์มาก แต่ว่ามันซับซ้อนเหมือนกันนะ วงจรเหตุผลที่ว่านี้มันทำงานกับชีวิตประจำวันของเรายังไง มันจะอธิบายได้ไหมว่าทำไมถึงเครียดเวลามีอีเมลงานด่วนๆเข้ามา
อธิบายได้ชัดเจนเลย วงจรสมบูรณ์ที่เรียกว่าปัจจัยาการ 12 เนี่ย แต่เราไม่จำเป็นต้องจำทั้งหมด ให้มองมันเป็นเหมือนสายการผลิตความทุกข์ หรือโดมิโนแห่งความทุกข์ที่ล้มต่อๆกันไป จะเข้าใจง่ายกว่า มันเริ่มจากวัตถุดิบตั้งต้นที่เรียกว่าอวิชชา
อวิชชาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าโง่หรือไม่มีการศึกษานะคะ แต่หมายถึงความไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจตัวเอง ไม่รู้ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร จุดนี้อาจจะฟังดูนามธรรมไปหน่อย แต่เดี๋ยวมันจะมาเชื่อมกับอีเมลงานด่วนเมื่อกี้นี้เลยค่ะ
รอฟังเลยครับ
พอมีอวิชชาเป็นฐาน มันก็ทำให้เราสร้างสังขารหรือการกระทำที่เกิดจากเจตนา หรือกรรมทั้งดีและไม่ดีสะสมไว้ ทีนี้ข้ามมาดูส่วนที่เรารู้สึกได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เมื่ออีเมลงานด่วนเด้งขึ้นมา นั่นคือผัสสะหรือการกระทบกันระหว่างตากับข้อมูล ทันทีทันใดนั่นเองในใจเราเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็รู้สึกไม่ดีครับ รู้สึกกดดัน หนักใจ เครียด
ความรู้สึกไม่ดีที่เกิดขึ้นปุ๊บ นั่นแหละค่ะ คือเวทนาหรือความรู้สึก เป็นผลที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และตรงนี้คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในสายการผลิตทั้งหมดเลย
สำคัญยังไงครับ
เพราะทันทีที่ความรู้สึกไม่สบายใจ หรือเวทนาเกิดขึ้น ปฏิกิริยาอัตโนมัติที่เกิดจากอวิชชาจะทำงานทันทีเลย นั่นคือตัณหาหรือความทะยานอยาก มันจะตะโกนขึ้นมาในใจว่า ฉันไม่ชอบความรู้สึกนี้ ฉันไม่อยากรู้สึกแบบนี้เอามันออกไป
อ๋อ
หรือถ้าเป็นความรู้สึกสุข ตัณหาก็จะบอกว่า ฉันชอบอันนี้เอาอีก เอาอีก อย่าให้มันหายไปไหนนะ
เห็นภาพชัดเลยครับ แล้วจากตัณหามันไปต่อยังไงครับ
ถ้าตัณหาคือความอยากที่ผุดขึ้นมาแวบแรก อุปทานคือการเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับความอยากนั้นอย่างเต็มตัวเลยค่ะ
โห
มันคือความยึดมั่นถือมั่น จากแค่ไม่อยากรู้สึกเครียด ก็กลายมาเป็นทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้ว เจ้านายต้องไม่ชอบฉันแน่ๆ วันนี้ทั้งวันของฉันพังหมดแล้ว เราเริ่มสร้างเรื่องราว ดราม่า แล้วก็เอาตัวตนของเราเข้าไปผูกติดกับความรู้สึกนั้นอย่างเหนียวแน่นเลย
โห นี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวผมเป๊ะๆเลยอะจากความรู้สึกแวบเดียวกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่ทำให้เราทุกข์ไปอีกหลายชั่วโมง นี่เองสินะครับที่เรียกว่าสายการผลิตความทุกข์
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และเมื่อมีอุปทานความยึดมั่นนี้ มันก็จะสร้างภพหรือพลังงานที่พร้อมจะส่งผลต่อไปในอนาคตนำไปสู่การเกิด ชาติ และแน่นอนว่าเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีความแก่และความตาย ชรามรณะ พร้อมกับความทุกข์อื่นๆ วนเวียนเป็นวงจรไม่รู้จบ นี่คือภาพรวมของโดมิโน 12 ตัวที่ล้มทับกันมาค่ะ
เข้าใจหรอครับ คือมันมีตัวตนที่สำคัญมากๆที่เราสัมผัสได้จริง ๆ ก็คือ เวทนา ตัณหาอุปาทาน เป็นสามทหารเสือที่สร้างปัญหาให้เราในแต่ละวันเลย แล้วทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งที่มักจะได้ยินบ่อยๆ คือ ทิฏฐิหรือความเห็น มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับวงจรนี้ตรงไหนครับ
มิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดก็คืออีกชื่อหนึ่งของอวิชชา ซึ่งเป็นโดมิโนตัวแรกสุดนั่นเองค่ะ
อ๋อตัวเดียวกัน
ค่ะ มันคือซอฟต์แวร์ที่รันอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย ความเห็นผิดพื้นฐานที่สุดก็คือความเชื่อว่ามีตัวฉันจริง ๆ ที่เป็นแก่นแท้ ถาวร ไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
หรือความเชื่อสุดโต่งไปเลยว่าตายแล้วสูญทุกอย่างจบสิ้น ที่เรียกว่าอุเฉททิฏฐิ หรือไม่ก็เชื่อว่าตายแล้วเกิดเป็นคนเดิมเป๊ะๆตลอดไป สัสสตทิฏฐิค่ะ
แบบนี้ถ้าเรากลับไปที่คำถามตั้งต้น ความเชื่อเรื่องผู้สร้างที่สร้างวิญญาณ หรือตัวตนที่ถาวรให้กับเรา จะถูกมองยังไงในกรอบความคิดแบบปฏิจจสมุปบาทนี้ครับ
จากมุมมองนี้นะคะ ความเชื่อแบบนั้นจะถูกจัดเป็นทิฏฐิ หรือความเห็นรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นความเห็นที่ไม่สอดคล้องกับหลักการที่ว่าทุกสิ่งเป็นเพียงกระบวนการที่ไหลไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีแก่นแท้ที่เป็นตัวตนถาวรอยู่เบื้องหลัง คือไม่ได้ตัดสินว่าผิดหรือถูกนะคะ แต่ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นคนละระบบปฏิบัติการกัน
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมของสายการผลิตความทุกข์แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะปิดสวิตช์โรงงานนี้ได้ยังไงครับ
เราก็ต้องย้อนกลับกระบวนการค่ะ ในเมื่อเพราะอวิชชามี สังขารจึงมี ในทางกลับกันก็คือ เพราะอวิชชาดับ สังขารจึงดับ
ครับ
เมื่อเราทำลายโดมิโนตัวแรกคืออวิชชาได้ โดมิโนตัวที่เหลือทั้งหมดก็จะไม่ล้มตามไปด้วย
แล้วเครื่องมือที่เราจะใช้ทำลายอวิชชาคืออะไรครับ ต้องเป็นนั่งท่องหนังสือเหรอครับ
เครื่องมือที่ใช้ไม่ใช่ความรู้จากการจำค่ะ แต่เป็นปัญญาจากการเห็นแจ้ง สิ่งนั้นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้อง ซึ่งจะได้มาจากการปฏิบัติที่เรียกว่าวิปัสสนาค่ะ
วิปัสสนา
ค่ะ วิปัสสนาคือการฝึกเฝ้าดูกายและใจของเราในปัจจุบันขณะอย่างที่มันเป็นจริง ๆ จนเราเห็นสภาวะอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาไม่มีตัวตนที่แท้จริงด้วยตัวเอง
แล้วการเห็นสภาวะทั้ง 3 อย่างนี้ มันจะช่วยไปปิดสวิตช์โรงงานตัณหาได้อย่างไรในทางปฏิบัติครับ
เมื่อปัญญาจากการเห็นความจริงเกิดขึ้น มันจะเข้าไปตัดวงจรณจุดเชื่อมที่เปราะบางและสำคัญที่สุดค่ะ
จุดไหนครับ
คือรอยต่อระหว่างเวทนากับตัณหา หมายความว่าเมื่อคุณได้รับอีเมลงานด่วน แล้วความรู้สึกเครียดหรือเวทนาเกิดขึ้น แทนที่ตัณหาจะกระโจนออกมาทันทีว่า ฉันไม่ชอบ ฉันไม่เอา มันจะเกิดช่องว่างเล็กๆขึ้นมา ปัญญาจะทำให้เราแค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มีความรู้สึกเครียดเกิดขึ้นในใจ แค่นั้นเลยค่ะ รู้สึกแต่ไม่ปรุงต่อ
เหมือนบรรทุกสังเกตการณ์ความรู้สึกของตัวเองแทนที่จะกระโจนลงไปเป็นนักแสดงในละครดราม่านั้น
ใช่เลยค่ะ เมื่อเราไม่เติมเชื้อไฟคือตัณหาเข้าไป วงจรก็จะขาดสะบั้นลงตรงนั้น มีเรื่องของพระมหาติสสเถระที่น่าสนใจมาก ท่านกำลังเดินทางไปบิณฑบาตแล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งทะเลาะกับสามีมา
ครับ
นางเห็นพระก็เลยเกิดความคิดไม่ดี เลยหัวเราะยั่วยวนเสียงดังใส่ท่าน
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ทันทีที่ท่านได้ยินเสียง แล้วหันไปมอง ด้วยกำลังสมาธิ และการที่ท่านพิจารณาความไม่งามของร่างกาย หรืออสุภกรรมฐานมาอย่างชำนาญ ภาพที่ท่านเห็นไม่ใช่นางงาม แต่เป็นเพียงภาพของโครงกระดูกที่กำลังแยกเขี้ยวยิงฟันใส่ท่าน
โอ้โห
ใช่ค่ะ วินาทีที่ท่านเห็นเช่นนั้น ท่านก็พิจารณาความจริงของรูปนามต่อไป จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ณตรงนั้นเลย นี่คือตัวอย่างสุดขั้วของการที่ผัสสะเกิดขึ้น แต่ปัญญามันตัดฉับเข้ามาก่อนที่ตัณหาจะได้ทำงานด้วยซ้ำข้อมูลที่เข้ามาเหมือนกัน แต่ซอฟต์แวร์ในใจที่ประมวลผลนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ผลลัพธ์จึงเปลี่ยนจากกิเลสไปเป็นความหลุดพ้น
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าพลังของการตีความภายในใจเรา มันมหาศาลจริง ๆ ว่าแต่ว่าพอพูดถึงการหลุดพ้นหรือนิพพานเนี่ย หลายคนจะนึกถึงภาพของความว่างเปล่า การดับสูญไปเลย ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องไหมครับ
ไม่ถูกต้องเลยค่ะ นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก และถูกจัดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่เรียกว่าอุจเฉททิฏฐิ หรือความเห็นว่าตายแล้วสูญ
อ๋อ ครับ
มีเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อพระยมกะ ที่เคยมีความเห็นผิดแบบนี้ว่า พระอรหันต์เมื่อตายไปแล้วก็คือจบสิ้นไม่มีอะไรเหลือเลย
แล้วท่านถูกแก้ไขความเห็นนี้อย่างไรครับ
พระสารีบุตรได้เข้าไปสนทนาด้วย แล้วท่านใช้วิธีถามนำอย่างชาญฉลาดมากค่ะ ท่านถามพระยมกะว่า ร่างกายนี้ใช่ตัวตนที่แท้จริงหรือไม่ ความรู้สึก ความจำ ความคิด ใช่ตัวตนหรือไม่ พระยมกะก็ตอบตามจริงว่าไม่ใช่ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงตลอด บังคับบัญชาไม่ได้ แล้วพระสารีบุตรจึงสรุปว่า ในเมื่อตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรนั้น มันไม่เคยมีอยู่จริงมาตั้งแต่แรก แล้วพอตายไปจะมีอะไรให้สูญสลายไป
โห นี่มันพลิกมุมมองไปเลยนะครับ คือแทนที่จะถามว่ามีอะไรเหลืออยู่ไหม กลับตั้งคำถามว่ามันเคยมีอะไรที่เป็นตัวตนจริง ๆ ให้เหลืออยู่ตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ดังนั้น นิพพานจึงไม่ใช่การทำลายล้างบุคคล ไม่ใช่การกลายเป็นศูนย์ แต่คือการดับสิ้นแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง มันคือการสิ้นสุดของกระบวนการ หรือสายการผลิตที่ก่อให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่การสิ้นสุดของตัวตนที่เราแค่หลงเข้าใจผิดว่ามันมีอยู่จริง
พอจะสรุปได้ว่า จากคำถามเรื่องผู้สร้าง พุทธศาสนาพาเราเดินทางมาสู่อีกเรื่องหนึ่งเลย คือการสำรวจแผนที่จิตใจของตัวเราเอง ผ่านกรอบความคิดของปฏิจจสมุปบาท ที่มองว่าทุกสิ่งคือเครือข่ายของเหตุและผลที่เชื่อมโยงถึงกัน
ใช่เลยค่ะ แก่นแท้ของคำสอนจึงไม่ได้มุ่งแก้ปัญหาเชิงปรัชญาว่าโลกมาจากไหน แต่มุ่งแก้ปัญหาที่มันจี้ใจดำเราทุกคนมากกว่า คือปัญหาความทุกข์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า หรือ existential problem ว่าเราจะจัดการกับความเครียด ความเจ็บปวด และความตายที่รออยู่ตรงหน้านี้ได้อย่างไร และที่สำคัญคือมีหนทางปฏิบัติให้เราลงมือทำเพื่อออกจากทุกข์นั้นได้ด้วยตัวเอง
ครับ ในท้ายที่สุดนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปลองขบคิดกันดูนะครับ ในโลกวิทยาศาสตร์กายภาพ เรายอมรับกฎแห่งเหตุและผลอย่างไม่มีข้อกังขาเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามก็คือ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองนำหลักการแห่งเหตุและผลที่เข้มงวดแบบเดียวกันนี้ มาใช้วิเคราะห์จิตใจและประสบการณ์ภายในของเราเอง ถ้าเราเริ่มมองว่าความสุขหรือความทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย เหมือนกับเมฆฝนที่ก่อตัวแล้วก็สลายไป การมองแบบนี้จะเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการกับพายุอารมณ์ในใจของเราไปได้อย่างไรบ้าง